สวัสดีครับ วันนี้ นะครับกำนันและก็ทีมงานส.บริสุทธิ์นะครับพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาโอนรถกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งแล้วนะครับเราเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับมาถึงที่นี่ 8:30 นเป็นคิวที่1นะครับซึ่งรถที่เรามาโอนในวันนี้นะครับก็เป็น Isuzu Deca นะครับดัมดินยาง 900 รุ่นหัว 3 ใบปัดนะครับเครื่อง 195 เทอร์โบ 245 แรงม้าเป็นสีเขียวมะนาวก่อนที่เราจะ ไปดูรถกันนะครับเดี๋ยวเรารอเรื่องป้ายเรื่องเล่มก่อน นะครับตอนนี้ก็จะเป็นอันรู้กันนะครับทั่วทุกขนส่งนะครับป้ายหมดวันนี้ลูกค้าก็จะได้ใบเสร็จค่าป้าย มูลค่า200กลับบ้านไป นะครับนอนกอดก่อน3เดือนหลังจากนั้นก็ถอดป้ายสุพรรณพร้อมใบเสร็จมาแลกป้ายใหม่ที่ขนส่งได้เลยนี้ เรื่องค่าอากรการโอนแสนละ500นะครับทาง กำนันและทีมงานออกให้นะครับยกตัวอย่างคันนี้ ทางขนส่งประเมินที่1ล้านบาท เราก็จะเสียค่าอากรการโอนที่ 5,000 บาทนะครับแสนละ500นะครับแล้วก็มีค่าป้าย200มีค่าโอน200นะครับมีค่าตรวจสภาพมีค่าดำเนินการที่ ขนส่งทางกำนันและทีมงานนะครับออกให้หมดทุกบาททุกสตางค์ หลายท่านนะครับซื้อรถเนี่ย นะครับไม่ได้ดูเรื่องทะเบียนก็จะมีปัญหากันนะครับ ว่าซื้อมาแล้วโอนไม่ได้เหตุผลของการโอนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเรา ตอนซื้อเนี่ยเราไม่ได้ขอดูเล่มดูป้ายตอนนี้มันมีหลายหลากครับหนึ่ง คือไม่เห็นป้ายเห็นเล่มเลยก็ซื้อสองเป็นรถครอบทะเบียน นะครับเอาทะเบียนคันอื่นมาครอบให้เราแล้วเราก็เอาไปใช้พอเราจะมาโอนเลขเครื่องเลขกระสีไม่ตรง อันดับ3ก็คือรถที่ไม่ตรงแบบนะครับท่านก็ต้องไปแจ้งทำประกอบการแจ้งย้ายไปทาง ต้องเอารถมาตรวจสภาพต้องเอารถมาเขียนแบบ ต้องมาเสียภาษีมาพรบซึ่งค่าใช้จ่ายก็มีถึง 5-6 หมื่นบาทนะครับดังนั้นการซื้อรถเนี่ยต้องคุยกับร้านให้จบนะครับว่า ร้านเขาเนี่ยบริการเราแบบไหนอย่างของกำนันเนี่ย จ่ายเงินก้อนเดียวจบทุกเรื่องนะครับโอนกรรมสิทธิ์ฟรีทั่วไทยนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายใดๆทั้งสิ้นซึ่งเราก็ไปโอนมาหลายๆจังหวัดนะครับอย่างเช่นอาทิตย์ที่แล้ว เราไปโอนที่นครราชสีมาหรือว่าโคราช2คัน โอนที่บุรีรัมย์1คันแล้วก็โอนที่อุบล1คันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับวันนี้เรามาโอนที่จังหวัดกาญจนบุรี1คัน แล้วเรามีภารกิจวันพฤหัสที่นครนายกอีก1คันลูกค้านะครับ เอารถมาที่ขนส่งทุกอย่างฟรีหมดนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าการซื้อรถที่นี่เราบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเรามารอนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่นัดรับป้ายรับเล่มตอนบ่ายโมงนะครับเราก็อยู่เป็นเพื่อนลูกค้า นะครับให้ ลูกค้าสบายใจว่า กลับพร้อมกัน ก็เดี๋ยว จากการที่เราคุยกันวันนี้นะเป็นพื้นฐานให้เพื่อนๆตัดสินใจในการซื้อรถก่อนว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของทะเบียนนะครับเมื่อมีทะเบียนแล้วเนี่ยโอนย้ายมันเรื่องเล็ก ก็อยู่ที่ว่าเขาจะโยนเล่มหรือไม่โยนเล่ม หลายท่านไม่เข้าใจโยนเล่มครับโยนเล่มก็คือเขาให้เล่มชุดโอนเรามาเลยมาจากอู่เขาเลย เราต้องมาดำเนินการเองซึ่งมีค่าใช้จ่ายอย่างที่กำนันบอก 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 ลูกค้าก็ต้องรับสภาพเองแต่อย่างของเราเนี่ยเราบริการฟรีนะครับทั่วไทยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนเราก็จะส่งทีมงานหรือไม่ตัวกำนันก็ไปบริการเองนะครับเดี๋ยวเราอีกสักครู่นะครับตอนนี้ท่านอาจารย์เก๋ไปรอรับป้ายรับเล่มอยู่เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีมอบให้กับลูกค้า นะครับแล้วก็มีของที่ระลึกนะครับหลายท่านถามว่าใน กระเป๋ามีอะไรบ้างก็จะมีกระเป๋าผ้านะครับตามยุคสมัยนะครับเอาไว้ไปเซเว่น2ก็คือเรื่องของเสื้อช่องนะครับแล้วก็สติกเกอร์ลูกค้าก็จะได้ทั้งหมด3รายการที่ระลึกในการที่เรามาถ่ายคลิปกันมาคุยกันลูกค้า จะได้ไปโปรโมทให้เราด้วยนะครับว่าซื้อรถที่นี่สบายใจได้ป้ายได้เล่มได้ทะเบียนแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันครับป้ายสำหรับรถที่เรามาโอนกันนะครับก็คือคันนี้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาได้ถ่าย วิดีโอให้เราดูนะครับ วนรอบไปตามตัวรถนะครับคันนี้เป็นสีเขียวมะนาวหวานนะครับเป็นสีฮิตสุดของทีมงานส.บริสุทธิ์นะครับ อันนี้ก็สังเกตจะเป็นป้ายสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้ลูกค้าก็จะได้ป้ายใหม่เป็น ป้ายของจังหวัด กาญจนบุรีนะครับรถได้ผ่านขบวนการนะครับตรวจสภาพต้องมีถอดบ้างนะครับอย่างเช่นถอดไฟหลังคาถอดชุดกระจกเพื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เขาอ่ะเดี๋ยวเรา จะมามอบป้ายมอบเล่มนะครับให้กับลูกค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเล่ม นะครับมอบให้กับลูกค้าไปเลย เพราะว่าลูกค้าซื้อเงินสดมา ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นของที่ระลึกนะครับสำหรับลูกค้าที่ถ่ายคลิปกับเรานะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับแล้วก็มีเสื้อ ที่ระลึกนะครับมอบให้กับทางลูกค้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้ติดตาม คุยกับกำนันนะครับหรือว่าสอบถามมาเจอกันคลิปหน้าที่จังหวัดนครนายกนะครับ ส.บริสุทธิ์ชัดเจนทุกขั้นตอนแน่นอนเรื่องทะเบียนเชื่อผม